ก็สวัสดีทุกคนนะครับพี่น้องครับ มาแล้วครับสถิติหวยวันออกวันจันทร์นะครับวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกสามนะครับว่าได้ตัวไหนนะครับ มันน่าจะเข้าบ้างนะครับมาดูนะครับผม คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มาดูนะครับสถิตินะครับหวยออกวันจันทร์นะครับ สามตัวบนนะครับหลักร้อยนะครับได้แก่เลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้านะครับ หลักสิบได้แก่เลขสี่เลขหกแปดนะครับ หลักหน่วยนะครับได้แก่เลขเจ็ดเลขสี่เลขห้านะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ดูแล้วจับสามตัวได้ต่อไปนี้นะครับสี่สี่สี่ห้า สี่หกเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่ห้าเจ็ดหกเจ็ด เก้าสี่สี่เก้าสี่ห้าเก้าหกเจ็ด สี่แปดสี่เจ็ดแปดสี่เก้าแปดสี่ มาดูสองตัวบนนะครับหลักสิบนะครับได้แก่เลขสี่เลขหกเลขแปดนะครับ หลักหน่วยนะครับเลขเจ็ดเลขสี่เลขห้านะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมด้วยนะครับ เราแค่แนวทางหวยรัฐบาลนั้นนะครับ เราแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับผมว่าน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมขอโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมด้วยนะครับ มาดูสองตัวบนนะครับสองตัวบนก็ได้มีสี่เจ็ดนะครับสี่สี่ สี่ห้าหกเจ็ด หกสี่หกห้าแปดเจ็ดแปดสี่แปดห้านะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม มาดู ตัวเด่นนะครับสองตัวบนนะครับ เด่นสองตัวบนนะครับได้แก่เลขหกเจ็ดสองเจ็ด สี่เจ็ดสี่สี่สี่ห้าแปดสี่นะครับผมก็ลองพิจารณาดูครับชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบผ่านนะครับ เพียงแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สถิติหวยออกวันจันทร์นะครับสองตัวล่างนะครับมาดูนะครับ หลักสิบจะได้เลขห้าเลขเก้านะครับหลักหน่วยจะได้เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้านะครับผม นะครับ สองตัวล่างนะครับสถิติหวยออกวันจันทร์นะครับสองตัวล่างนะครับคาดว่าจะมางวดนี้นะครับก็คือห้าห้านะครับห้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าห้าเก้าเจ็ด เก้าเก้านะครับ สถิติหวยออกวันจันทร์นะครับ สองตัวล่างนะครับ ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้านะครับผม สถิติตัวเด่นนะครับสองตัวล่างนะครับสถิติของวันจันทร์นะครับตัวเด่นนะครับเก้าเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าห้านะครับ ก็มีสามตัวด้วยกันนะครับตัวเด่นนะครับเก้าเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าห้านะครับผม สถิติหวยออกวันจันทร์นะครับว่าคาดจะมานะครับในงวดวันที่ สิบหกนะครับเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมด้วยนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะครับดูแล้วชมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็ ทั่วหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ